ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จากรายการปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงนะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Valu วี วัน นะครับ วี วัน Plus ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็วันนี้เราแถมกระบอกทำน้ำยาโฟมให้ด้วยนะครับ ทั้งเซ็ตนะครับตัวนี้ราคาปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราขายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์แล้วก็ข้อต่อเป็น ทองเหลืองนะครับอย่างดีนะครับผม สามารถดูดน้ำจากถัง หรือจากก๊อกได้เลยนะครับ นะฮะสายพับไม่แตกนะครับผมสายยาวสิบเมตรไฮดรอลิกอย่างดีนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดจะต่างจากรุ่นอื่นนะครับ จะต่างจากรุ่นอื่นนะครับของแท้นะครับตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อที่อยู่ แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับผมนี่ฮะฉีดโฟมนะครับมีปืนด้วยนะครับในชุดก็จะมีปืนเข้ามาเปลี่ยนหัวปืนได้นะครับนี่ฮะฉีดโฟมปรับแรงดันได้ โฟมนะครับ ท่านไม่ต้องเข้าคาร์แคร์เลยนะครับ มีแค่สามสิบชุดนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับสนใจทักมาได้เลยครับสวัสดีครับ